สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร IBF ฮาลาลแน่อร่อยจริง
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับอยู่กับเรื่องที่ต้องลุ้นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในซีกของรัฐบาลนะครับรวมทั้งในส่วนราชการอื่นๆนะครับแล้วก็คนที่เป็นกองเชียร์ของรัฐบาลนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยทางศาลรัฐธรรมนูญนัดในการที่จะ ชี้แจงวินิจฉัยนะครับรวมไปจนกระทั่งจะแถลงเกี่ยวกับเรื่องคำร้องนะครับที่บอกว่าร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 นั้นนะครับซึ่งผ่านทั้งสภาล่างสภาสูงก็คือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภามาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ามีคนไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับบอกว่าการตัดทอนงบประมาณขององค์กรอิสระนั้นมันขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับก็เลยรอลุ้นกันพรุ่งนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางศาลเนี่ยแจกแจงออกมาแล้วครับว่าวันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกานะครับจะมีการตัดสินวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่สหรัฐอเมริกานะครับตำรวจโลกกำลังมีปัญหาเรื่องงบประมาณ นะครับอันเป็นผลพวงจากความขัดแย้งความเห็นไม่ตรงกันระหว่างริพับลิกันกับทางเดโมแครตนะครับนี่กำลังเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องไปถึงเรื่องกำหนด deadline นะครับในการที่จะขยายเวลา การชำระหนี้ด้วยนะครับ ก็กลายเป็นเรื่องที่หลายต่อหลายคนสนอกสนใจว่ามันเหมือนกันมันต่างกันอย่างไรเนี่ยนะครับเราก็เลยเปิดโอกาสให้กับท่านผู้ชมนั้นได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า สุญญากาศงบประมาณนะครับหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปศัพท์ภาษาอังกฤษหน่อยก็แล้วกันนะครับก็คือ government shutdown เนี่ยนะครับ ใครจะ เดินรอตามรอยของสหรัฐอเมริกาหรือไม่นะครับซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันพรุ่งนี้นะครับคนที่อยู่ในสายนะครับคุณเกียรติพะเยานะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะไปที่8837นะครับแล้วก็จะตามด้วยคุณชินจัง2นะครับคุณเกียรติพะเยาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
โอ้โหผมโทรไปประจำ เอ้า
โทรมาประจำเลย
เสียงมันรู้สึกว่าจะหายไป 2-3 ครั้งแล้วนะผมโทรไป
เหรอฮะ
จะให้เสื้อเกียรติพะเยาด้วยผมติดต่อไปทางนู้นก็ยังไม่ได้เลย
เหรอฮะแสดงว่าอาจจะไม่โชคดียังโชคไม่ดียังโชคไม่ดีพอ
ครับผม
วันนี้โชคดีแล้ววันนี้โชคดีแล้ว
ใช่ โอเคครับผม
เป็นยังไงมั่งเรื่องไทยเนี่ยจะโดนชัตดาวน์เหมือนสหรัฐอเมริกาไหมเพราะพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะก็ชี้ขาดแล้วเนี่ย
ผมว่ามันโอ้โหประเทศไทยเรามันมีของทุกอย่างอยู่แล้ว จะไป บางที ผมก็ฟังฝรั่ง บางทีอย่าไปเชื่อฝรั่งมากเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะนี่
ไม่ต้องเชื่อฝรั่ง เชื่อคนไทยแต่ว่าต้องเชื่อศาลรัฐธรรมนูญพรุ่งนี้เนี่ย
บางทีโอบามา โอบามาอย่างนั้นเนี่ย อย่าไปเชื่อมันมากเลย
นี่ไม่เชื่อฝรั่งเลยนี่ไม่เกี่ยวกับฝรั่งแล้วเนี่ยตอนนี้เราต้องลุ้นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวันพรุ่งนี้
โอ้ ผมว่าน่าจะผ่านเพราะมันก็ผ่านเวลาสามอะไรทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วครับผม
ผ่านแล้วผ่านทั้งสภาผู้แทนราษฎรก็ผ่านแล้ววุฒิสภาก็ผ่านแล้ว
เออ มันต้องผ่านแล้วตอนนี้ทุกวันนี้ ระบบการน้ำท่วมตอนนี้ไปโทษใคร ไปโทษรัฐบาลก็ไม่ได้
น้ำท่วมนั้นมัน 350,000 ล้านอันนั้นคุณปลอดประสบเขาดูแลอยู่กบอดูแลอยู่
350,000 ล้านเลย ไปโทษก็ไม่ได้ ไอ้วันนี้เขาไม่ให้ผ่านไงมันท่วมก็ผมก็เป็นคนที่น้ำท่วมอยู่เหมือนกัน แต่ผมก็
ท่วมมาที่พะเยานี่น้ำท่วมเหรอ
แต่พะเยาไม่ท่วม ไม่ท่วมแต่
ไม่ได้ท่วม
ผมก็เป็นห่วงคนที่ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์อย่างเงี้ย อุบล
ศรีสะเกษสุรินทร์อุบล
อย่างเงี้ย สุรินทร์ก็ท่วมประมาณตอนนี้เหลืออยู่24
ปราจีนบุรี
จังหวัด นะเพราะเมื่อวานนี้25 จังหวัด
วันนี้ลดลงจาก1 จังหวัดแล้ววันนี้เหลือ 24 25
ลด 1 จังหวัดแต่ไม่รู้วันนี้จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่ามันเพราะกรุงเทพฝนกำลังตกด้วย
กรุงเทพกำลังตกเลยตอนนี้กำลังตกหนักเลย
อันนี้เรากลัวเพิ่มกรุงเทพอีกไง
ไม่เป็นไรคนกรุงเทพเขาให้เขาเจอซะมั่งให้เขาเจอมั่ง
ไม่รู้ผม
เมื่อวานเจอไปก็โอ้โหกว่าจะกลับถึงบ้านก็ดึกดึกกันพอสมควรเมื่อวานนี้วันน้ำท่วมมันเยอะกรุงเทพอ่ะ
ได้เห็นเพื่อนโทรไปบอกว่าอ้วนน้ำท่วมหมดเลยแถวดินแดงแถว ห้วยขวางแถวอะไรโอ้
มันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันท่วมตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่ทำไมวันนี้เสียงป้อแป้ป้อแป้จังเลยเนี่ยฮะ
ฮะ
ยังเสียงป้อแป้ป้อแป้จังเลยอยู่กับวงไหนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอยู่กับวง ของอาจารย์นี่หละ
อ๋ออยู่กับวงของ
ไม่มี
IBTV นะนึกว่าไปอยู่
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวโดโด
อ๋อเหรอฮะนึกว่าอยู่วงอะไรวงประเภทแบบอะไรบริหารมือบริหารปากอะไรไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่มีอาจจะมีนิดหน่อย
อาจจะมีนิดหน่อยติดไปนวม
แต่ผมบอกเขาออกความเห็นนะแต่
<laughs> เอาละขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับคุณเกียรติครับ
ไอ้นี่ขอคุยอีกนิดหน่อย
ครับ
ไอ้บัตรเราทำไมมีแต่ของดีๆทำไมมีแต่ม็อบอย่างเดียวเลย
ไม่รู้สิ
เดี๋ยวม็อบนู่นม็อบนี่อะไรมาอย่างเดียว
ก็เขาเดือดร้อนน่ะแหมเขาเดือดร้อนน่ะม็อบยางมั่งม็อบอ้อยมั่ง
ผมก็งงแต่ผมก็มี
ม็อบ ข้าวโพดมั่ง
สวนยางอยู่ประมาณสัก20 ไร่อยู่
ครับ
20 ไร่ผมก็ได้เงินมาแบบสบายอุรา
อ๋อเหรอไม่เดือดร้อนใช่ไหมไม่เดือดร้อนใช่ไหม
จากไอ้ 2,520 บาทนะ
อ้าวเดี๋ยวคุณเกียรติวันหลังเราคุยกันใหม่นะพอดีมีสายรอนะคุณเกียรตินะขอบพระคุณนะครับ
ครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยววันหลังคุยกันใหม่นะฮะเดี๋ยวจะติดพันไปมากกว่านี้นะครับไปที่8837ยังอยู่ไหมฮะคุณจินยัง2รอแป๊บหนึ่งนะครับ8837ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่ขอบพระคุณฮะยังรอนะใครครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ สุดเศร้าค่ะ
อ๋อคุณสุดเศร้าเหรอ
จำได้ไหมคะ
จำได้พรุ่งนี้จะต้องสุดเศร้าอีกหรือเปล่าเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ขาดเรื่องงบ57นะพรุ่งนี้จะสุดเศร้าอีกหรือเปล่า
อ๋อขอบพระคุณ ค่ะคือเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะดิฉันจะขอบอกว่าความคิดเห็นนี่ ตรงกับคุณน้ำเพชรและคุณอนัตตานะคะ
ครับ
คือคิดเหมือนกันแต่นี้จะขอพูดอย่างอื่นว่าไม่อยากจะเปรียบเทียบกับอเมริกาหรือที่ไหนแล้ว
อืม
คือนักการเมืองไทยอ่ะ ส่วนที่แย่ๆที่เลวๆนะคะ
อืมเอา
เขาไปซื้อบ้านซื้ออะไรอยู่ต่างประเทศหมดแล้วเขาเตรียมตัว้ว่าประเทศไทยเราล่มจมเมื่อไหร่เขาก็จะเพ่นกันหมดแล้วค่ะ
โอ อ๋อนั่นเขาเรียกคนฉลาดนะอย่างนั้นฉลาดแกมโกงอ่ะอย่างนั้นนะเออฉลาดแกมโกงเอาไปซื้อที่ในต่างประเทศเออ
คือเขาจะไม่สนใจพวกเราอยู่แล้ว ใช่ เขาเตรียมอยู่แล้วค่ะคือเขาไม่กลัวหรอกค่ะว่าประเทศเราจะล่มจมเมื่อไหร่เขามีที่ไปอยู่แล้วอะค่ะ
อืมอืมอืม
แต่นักการเมืองต่างประเทศเขาไม่ได้ทำแบบนี้ค่ะไม่มีใครเขาเลวเท่านี้แล้ว
อืม อ๋อ
คือที่สุดในโลกแล้วอะค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคนดีๆก็น่าจะมีมั้งคุณสุดเศร้า
ใช่ค่ะ อ๋อคนดีมีแต่น้อยอะค่ะน้อย
เออ
คือเสียดายมาก
แล้วเราทำยังไงถึงจะได้นักการเมืองดีๆแล้วช่วยกันยังไงประชาชนไปข่มขู่หรือว่าไปเรียกร้องนักการเมืองที่มันดีน้อยหน่อยเนี่ยไม่ได้เหรอฮะ
คือเราจะต้องให้การศึกษาเด็กๆตั้งแต่ คือทั่วทุกหย่อมหญ้าค่ะ
อ๋อแล้วมันจะทันไหมเนี่ย
ให้เด็กๆเขารู
ก้ว่าจะไปให้ความรู้เด็กกว่าจะโตขึ้นมากว่าจะทันไอ้พวกนี้มันก็รวยแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศหมดแล้วนะสิอย่างที่คุณสุดเศร้าว่าที่มันจะทันหรือเปล่าล่ะ
อะไรผิด ก็เขาก็อาจจะไปอยู่ในต่างประเทศที่เกิดแผ่นดินไหวหรืออะไรที่จะต้องถูกกลบ ที่ต่างประเทศไปเลยอะค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็ล้างบางโดยธรรมชาติเลยค่ะ
มันจะมีกรรมตามสนองพูดง่ายๆจะมีกรรมตามสนองทันใช่ไหมมีกรรมตามสนอง
ใช่ค่ะใช่ต้องมีแน่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อาจจะไม่เจอกับตัวเขาหรืออาจจะเป็นลูกหลานเขา
อ๋ออ๋ออ๋อ
ซึ่งก็น่าสงสารนะคะคือลูกหลานเขาก็ไม่ทำอะไรไว้แต่เขาอะ
ครับ
เขาก็คงไม่มีความสุขที่ลูกหลานเขาเป็นแบบนี้ค่ะ
อืมอืม บางคนไม่สนไม่สนใจหรอกเรื่องสุขเรื่องทุกข์มันขอให้มันได้ก่อนนะบางคนมันคิดอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ อ๋อเพราะเหตุนี้นะคะ
อ๋อ
ถ้าเป็นแบบนี้ถึง มีนักการเมืองเร็วๆเยอะนะคะ
อ๋อ
เพราะความที่เขาไม่กลัวไง
อย่าไปย้ำบ่อยนะนักการเมืองเร็วๆเดี๋ยวนักการเมืองก็ดูเดี๋ยวก็จะสะดุ้ง <laughs>
อ๋อคือเขาไม่สะดุ้งแล้วค่ะพวกนี้เขาหนามากเลยค่ะ
สะดุ้งนี้ไปแทงใจดำไงไปแทงใจดำก็ไง
อ๋อเขาหนามากอยู่แล้วเขาคงไม่รู้สึกอะค่ะ
อย่างหนาเลยใช่ไหมเอาละขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับวันหลังโทรมาใหม่นะ
ใช่แล้วก็คือขอ คุณประจักษ์ช่วยเวลาคนถามมาว่าคุณประจักษ์เข้าข้างใครหรือเปล่าอะไรเป็นกลางหรือเปล่านะคะ
อ่า
ก็ได้โปรดตอบไปเลยค่ะว่า เข้าข้างฝ่ายที่ถูกต้องนะคะ
โอ้ยขอบพระคุณฮะขอบพระคุณนะครับ
คือไม่ได้เป็นกลางแล้วค่ะ
ครับขอบพระคุณฮะ
ต้องไม่เป็นกลางนะคะต้องเป็นเข้าข้างฝ่ายที่ถูกต้องนะคะ
อ๋อดีฮะดีฮะขอบพระคุณครับผมจะเก็บไว้ตอบคนอื่นนะครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสุดสาวไอแค่ข้อแนะนำดีนะครับคือเราอยู่ข้างคนที่ถูกต้องนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องที่หลายคนจะได้ไม่ต้องถามผมนะว่าอยู่ข้างไหนอะไรยังไงนะเพราะโดยทั่วไปก็จะข้างออฟฟิศนี่แหละอ้าวคุณชินจังสองแล้วก็คุณทวีชาติต่อไปนะครับเป็นคนต่อไปนะครับคุณชินจังสองครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมคุณประจักษ์ครับ
เป็นยังไงมั่งบ้านเรามันต้องชัตดาวน์หรือเปล่าหรือไม่ชัตดาวน์
สวัสดีครับ อ๋อไม่ครับผมว่าผ่านแน่นอนครับ
ผ่านแน่นอน
ครับแต่ว่ามันก็จะชี้ให้เห็นว่า คือถ้าผ่านแล้ว ไปฝั่งรัฐบาลหรือคนเสื้อแดงก็ต้องรู้นะครับว่านี่คือในระยะนี้ศาลก็ตัดสินให้เป็นคุณกับ
อืม
ของคุณหลายอย่าง
อ่า
ถ้าเวลาถ้าศาลตัดสิน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มองว่าศาลรัฐธรรมนูญชอบเลือกข้างเข้าข้างแต่เฉพาะซีกของรัฐบาลกับแนวร่วมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริง
ก็คือหมายว่าเดี๋ยวนี้ศาลตัดสินให้เป็นคุณกับคุณหลายอย่างแต่ว่าถ้าพอเวลาศาลตัดสิน
อืม
อีกแบบหนึ่ง
ครับ
คุณจะรับได้ไหม
อืม
มันต้องเป็นบทเรียนนะครับตอนนี้
รับได้สินี่ถ้าตัดสินมาในเชิงที่มันเป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลรัฐบาลกับทาง
ครับ
แนวร่วมก็คงจะดีใจล่ะเพราะว่ามันสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ไงมีงบใน
ครับ
การลงทุนอะไรได้ไง
ครับแต่ว่าทีนี้ถ้าหลายๆอย่างมันมีหลายอย่างที่ประดังประเดเข้ามา
อืม
มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นคุณกับคนทุกอย่าง
อ่า
ผมว่ากรณีงบประมาณผมว่าน่าจะผ่าน
ครับ
แต่ว่าทีนี้ถ้ามีหลายเรื่องที่มันไม่ผ่านไม่เป็นคุณกับคุณล่ะ
อืม อ่า
จะคิดยังไงทีนี้
ครับเดี๋ยวมันจะเจอ2 ล้านล้านเนี่ยมันจะเจอ
ครับหรือว่าอะไร
คิวต่อไปแล้ว
ก็ช่างก็จะเอามาประตันหน้าศาลหรือเปล่า
พร บนิรโทษกรรมเนี่ยอันนี้จะหนักเดี๋ยวกำลัง
ครับ
จ่อ เป็นกฎหมายที่จะจัดหนัก
ครับผมหลายเรื่องด้วยซ้ำครับผมว่า
อืม
หรือแม้แต่การตัดสินขององค์กรกลางไอ้กรณีปปช.เรื่องข้าวอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมว่า คือมันก็จะเอาเรื่องเฉพาะว่าอันไหนที่เป็นคุณกับตัวเองตัดสินเป็นคุณกับตัวเองก็โอเค
อ๋อ แล้วแนวคิดอย่างนี้มันทำยังไงจะแก้ยังไงคุณจินจังประเภทแบบ องค์กรอิสระหรือหน่วยงานอะไรก็ตามถ้าตัดสินเข้าข้างฉันก็เชียร์แต่ถ้าเกิดว่าตัดสินตรงข้าม
ครับ
กับที่ฉันต้องการไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามเขาจะวิจารณ์ก็
โอ้ ลำบากมากเลยครับ
ก็จัดหนักให้เลยมันต้องแก้ยังไงอ่ะมันถึงจะทำให้คนตัดสินเนี่ย
คุณประจักษ์ โอ้มันต้องปลูกฝังชาวบ้านครับ
โอ้
คือเดี๋ยวนี้มันมีการปลูกฝังชาวบ้านขนาดว่า
อ๋อ
คุณประจักษ์นึกออกไหมว่า
โอ้ ครับ
ถ้าสี่มุม คือคุณทักษิณนี่ ทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่าสี่มุมเมืองเรานี่มีต้นกระปะพฤกษ์นะครับ
อืม
ก็คืออยากได้อะไรก็ไปขอกับต้นกระปะพฤกษ์
อ๋อ
เขาฝังหัวชาวบ้านได้ขนาดนั้นโดยเฉพาะในภาคอีสาน
อืมต้นกะลาบพฤกษ์เนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะคุณ
ก็คือคุณจะได้อะไรล่ะครับ
อ่า อ๋ออยากได้อะไรก็ไปที่ต้นกะลาบพฤกษ์นี่เลย
ครับ
อืม
ก็ยุค
เดี๋ยววันหลังฝากซื้อมาให้ผมสักต้นหน่อยนะ
ภาษีอานครับ ยุคภาษีอานไงครับเพราะว่า
เออ เออเออ
คือเขามีการปลูกฝังแนวความคิดให
อืม
้คนคิดอย่างนั้นเลยครับ
อืมอืมคือไปพึ่งคนอื่นแทนที่จะพึ่งตัวเองทำนองอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำมาหากิน ฮะ
แท้
ครับ
คือให้พึ่งคนอื่นแทนที่จะพึ่งตัวเอง
ก็คือ
อืม
ตื่นขึ้นมาก็ พึ่งรัฐบาล
อ่า
ทุกวันนี้ขนาดที่ว่าไข่แพงอะไร
มันก็อยู่ที่คนเราด้วยนะผมว่ารัฐบาลเองเขาก็ต้องทำแบบนี้แหละคือต้องพยายามเอาใจประชาชนนะแต่ว่าบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับประชาชนด้วยเหมือนกันว่าจะกระตือรือร้นพึ่งตัวเองหรือเปล่าหรือจะไปขอพึ่งคนอื่นเขาอย่างเดียวอ่ะ
ไม่มันคือมันไปกันใหญ่แล้วหมายความว่าเดี๋ยวนี้ถ้าอะไรผิดก็ไปโทษรัฐบาลเก่าไปโทษคนอื่น
อืม อืมอืมอืม
รัฐบาลนี้ต้องไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยมันหนักเข้าไปใหญ่เลยครับ
อ่า ครับ
ถ้าให้ผมพูดหยาบๆใช่ไหมครับ
อย่าหยาบมากเลยไม่เอาหยาบมากเดี๋ยวเด็กๆชมอยู่ไม่เอา
มันอย่างนี้ครับมันมีในอีสาน มันมีนิทานเหมือนว่ามีการล่ำลือกันว่า คุณประจักษ์นึกออกไหมที่ว่าไอ้เขาไปกินสมองลิงครับไอ้ที่ว่าถอดสมองลิงแล้วกิน
อ๋อไม่รู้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 ไปกินสมองลิงแล้วมันจะฉลาดได้ไงแหมลิงมัน
แต่ว่า ไม่อย่างนี้ครับแต่ว่าอีสานเราจะมีบอกว่าสุนัขรับประทานสมองครับ
รู้จักใส่เสื้อผ้าเหมือนคนหรือเปล่าล่ะ
มันเป็นคาถา
เอาละพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาเข้าใจแล้วเข้าใจแต่ว่าเดี๋ยวเด็กๆเขาดูรายการนี้อยู่นะขอบพระคุณนะคุณจีจังสองนะ
มันเป็นคาถา ครับครับผมครับ
ขอบพระคุณนะครับเราไปกันทีละนิดทีละน้อยนะอย่าไปอะไรกันมากมายแก่กองเดี๋ยวเด็กถามพ่ออีกบอกว่าพ่อลุงเขาพูดว่าอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเป็นเรื่องอีกนะฮะเอาคุณทวีชาติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณมาจากครับ
เป็นยังไงมั่งมันจะชัดดาวไหม มันจะชัดดาวมาแล้วปิดเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าชัดดาวหรือเปล่า
มันย้อนกลับมาใหม่ได้นะ
มันย้อนกลับมาใหม่ได้
ครับ มันย้อนกลับมาใหม่ได้นะคุณประจักษ์
เป็นยังไงย้อนกลับมายังไง
ก็มาตั้งงบประมาณแล้วก็ว่ากันใหม่ ถ้ามันไม่ผ่านจริงๆ
แต่ว่ามัน เสียเวลาไงมันจะเสียเวลากันเยอะพอสมควรแหละอย่างน้อยก็เดือนสองเดือนอ่ะ
ไม่ ก็ไม่เป็นไรเนี่ยคุณประจักษ์
ครับ
ครับให้ผู้แทนราษฎรทำงานอีกหน่อยเดี๋ยวจะเป็นอะไรไป
คือให้มันทำงานไม่เป็นไรคือให้ท่านไม่ใช่มันให้ท่านทำงานไม่เป็นไรดอกเราก็เปิดโอกาสให้แต่ว่าเวลาท่านมาอภิปรายกันวาระหนึ่งก็ดีวาระสองก็ดี15
ครับ
วันเนี่ยโอ้โหคนทั่วไปมีความรู้สึก
บางทีนะคุณประจักษ์นะ
สงสารแล้วก็เสียดายทีวีวิทยุของรัฐบาลมาพูดมาอะไรกันตอนแล้วโอ้โหคืออยากแทนที่จะเอาไปใช้ประโยชน์อื่นมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นแล้วพอนั่งฟังพวกนี้พ่นกันอะไรทำนองอย่างนี้ไง
ก็ไม่เป็นไรก็ยังดีกว่าเอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศเยอะแยะไป
อ้าว
เนี่ยการตั้งงบประมาณนะคุณประจักษ์นะ